สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคนครับ ผมตื่นเช้าขึ้นมาทุกวัน เหมือนกับที่พวกเราได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้เช่นเดียวกับผม ทุกครั้งที่เรารู้สึกตัว ตื่นนอนในตอนเช้าตรู่ มันคือช่วงเวลาของความรู้สึก ที่เรากำลังได้ซึมซับกับชีวิต เช้าตรู่ที่ ที่ไม่เร่งรีบ ที่ไม่ต้องขนขวาย ที่ไม่ต้องบีบคั้นกับตัวเอง หรือกระวีกระวาด จนเกินไป มีเวลาที่จะ ที่จะอะไร ที่จะ ที่จะใคร่ครวญ ที่จะมีเวลาอยู่กับตัวเอง มันเป็นความรู้สึก ที่ผมกำลังรู้สึกว่า เวลา เวลากลับมา กลับมาเป็นของเราและเราเป็น เป็นผู้ที่จะลิขิตเวลา บริหารเวลา หรือทำให้เวลาของชีวิตเนี่ยมันเป็นไปตามที่เราปรารถนา ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กับชีวิต จนเมื่อในที่สุด เราก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับมาเรียนรู้ชีวิตอย่างแท้จริง มี มีเมสเสจหรือข้อความ ที่เป็นเสมือนว่าเป็นจดหมาย สั่งลา ของสตีฟ จ็อบส์ มหาเศรษฐี ที่เสียชีวิตลง ด้วยทรัพย์สินที่มีมูลค่าถึง เจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สองแสน กว่าล้านบาท ด้วยอายุเพียง ห้าสิบหก ปี โรคมะเร็งในตับ ฆ่าชีวิตของเขาไปอย่าง อย่างน่าใจหาย เวลาที่เขารู้สึกว่าเขาควรจะมีเวลาที่จะได้ใช้ชีวิต อย่างสงบสุข ในวิธีที่เขาเลือกในแบบเซน ทำงานน้อยลงมีเวลาอยู่กับ กับครอบครัวมากขึ้นมีชีวิตที่เขาเลือกในแบบที่เขาปรารถนาแต่ในสุด สตีฟ จ็อบส์ก็ไม่ได้มีเวลาตรงนั้น ด้วย ด้วยอะไร ด้วยโรคร้าย คือโรคมะเร็งในตับที่ทำให้เขาต้อง ต้องจากโลกนี้ไปก่อนเวลาควร แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ คือคำพูดสุดท้ายของเขาหรือจดหมายสั่งลาในข้อความต่อไปนี้ ผมขออนุญาตนำข้อความที่ว่ากันว่าน่าจะมีข้อความบางบางคำ พูดมาจาก สตีฟ จ็อบส์อัจฉริยะผู้เปลี่ยนแปลงโลกด้วย โทรศัพท์มือถือ เขากล่าวว่า ในสายตาของคนอื่นแล้ว ชีวิตผมเป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม แต่นอกจากเรื่องงานแล้ว ผมมีความสุข สนุกสนานน้อยมาก และ ในที่สุดแล้วความร่ำรวยก็เป็นเพียงความจริงในชีวิต เพียงรูปแบบเดียวที่ผมมี ความร่ำรวยก็เป็นเพียงแค่ความจริงในชีวิตเพียงรูปแบบเดียวที่ผมมี ในตอนนี้ ที่ผมนอนอยู่บนเตียงป่วยและระลึกถึงชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด ผมตระหนักได้ว่าชื่อเสียงและเงินทองที่ผมมี ไม่ได้มีค่าใดๆกับผมเลย กับในตอนที่ผมใกล้ถึงวาระสุดท้ายของชีวิต คุณอาจจะจ้างใครมาขับรถให้คุณนั่งได้ จ้างใครมาทำเงิน มาทำเงินให้กับคุณได้ แต่คุณไม่สามารถเช่าใครสักคน มาแบกโรคภัยไข้เจ็บให้กับเราได้ แต่คุณไม่สามารถจ้างใครสักคนมาแบก โรคภัยไข้เจ็บให้กับเราได้ เราอาจจะหาวัตถุ เราอาจจะหาวัตถุสิ่งของทั้งหลายได้แต่มีอย่างหนึ่งที่เราไม่สามารถหา หามา เมื่อเราสูญเสียมันไป นั่นก็คือชีวิต ดูแลตัวเองให้ดีและชื่นชมกับผู้อื่นเมื่อเรามีอายุมากขึ้น เราจะฉลาดปราดเปรื่องขึ้นและเราจะค่อยๆระลึกรู้ว่า นาฬิกาไม่ว่าจะราคาเรือนละสามสิบเหรียญ หรือประมาณเก้าร้อยบาท หรือเรือนละสามร้อยเหรียญประมาณ เก้าพัน บาท ต่างก็บอกเวลาเหมือนๆกัน ไม่ว่าเราจะถือกระเป๋าใบละสามสิบเหรียญ หรือใบละสามร้อยเหรียญ จำนวนเงินในกระเป๋าสตางค์ก็ยังคงมีค่าเท่าเดิม ไม่ว่าเราจะขับรถคันละ หนึ่งแสน ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐหรือสี่ล้านกว่าบาท หรือรถคันละ สามหมื่น สามหมื่น เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ เก้าแสนกว่าบาทถนนและระยะทางก็ยังเท่าเดิม เราไปถึงจุดหมายปลายทางเดียวกันได้ ถ้าเราดื่มไวน์ขวดละสามร้อยเหรียญประมาณ เก้าพัน บาท หรือดื่มไวน์ขวดละสิบเหรียญประมาณสามร้อยบาท เมาแล้วก็เดินท่าเดียวกัน ถ้าเรามีบ้าน ที่เราอยู่มีขนาดสามสิบตาราง สามร้อยตารางเมตรกับ สามพัน ตารางเมตร ยังไงก็เหงาเหมือนเหมือนกัน ยังไงก็เหงาเหมือนเหมือนกัน ความสุขจากภายในไม่ได้มาจากสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆในโลกไม่ว่าจะบินไม่ว่าจะบินชั้น First Class หรือชั้นประหยัด ถ้าเครื่องบินตกเราก็ตก เราก็ตกด้วยกันทั้งลำ ดังนั้นผมหวังว่าคุณจะเข้าใจว่าเมื่อเราเมื่อคุณมีเพื่อนเพื่อนๆหรือใครสักคน เอาไว้คุยด้วยนั่นคือความสุขที่แท้จริง ดังนั้นคุณจะต้องเข้าใจว่าเมื่อคุณมีเพื่อนหรือใครสักคนเอาไว้คุยด้วยความรู้สึก และความจริงใจมันคือความสุขที่แท้จริง ห้าสิ่งที่เราไม่ควรปฏิเสธ สตีฟ จ็อบส์บอกว่าข้อที่หนึ่งอย่าสอนให้ลูกหลาน แค่เรื่องความร่ำรวย แต่สอนให้เขามีความสุข เมื่อเขาเติบโตขึ้นพวกเขาจะรู้คุณค่าของสิ่งต่างๆไม่ใช่แค่เรื่องของราคาข้อที่สอง จงกินอาหารให้เป็นยาไม่เช่นนั้นคุณจะต้องกินยาแทนอาหาร ข้อที่สาม ใครก็ตามที่คุณรักจริงๆจะไม่ทอดทิ้งคุณใครก็ตามที่รักคุณจริงๆจะไม่ทอดทิ้งคุณแม้ว่าเขาจะมีเหตุผลเป็นร้อยเป็นพันอย่างที่จะทิ้งคุณ แต่ก็จะหาเหตุผลเพียงข้อเดียวที่จะอยู่กับคุณ ข้อที่สี่ มีข้อแตกต่างที่ชัดเจนมากๆระหว่างการเป็นมนุษย์ กับการเป็นแค่คนคนหนึ่ง ข้อที่สี่นี้ลึกซึ้งมาก มีข้อมันมีมันมีข้อแตกต่างที่ชัดเจนมากๆระหว่างการเป็นมนุษย์กับ การเป็นคนคนหนึ่งใช่ ข้อนี้เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเติมกันในตอนหลัง ใช่แน่นอน การเป็นมนุษย์มันเป็นอะไรที่ลึกซึ้ง เพราะมันคือการ การอะไร การที่เราได้ค้นพบประสบการณ์ทางจิต วิญญาณของการใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้แต่การเป็นแค่คน คนคนหนึ่งคือการใช้ชีวิตอย่างเลื่อยเปื่อยและไร้คุณค่าหรือใช้ชีวิตอย่างไม่มีเป้าหมาย มันก็ทำให้เราสูญเสียสิ่งดีๆ ที่เราควรจะได้เรียนรู้หรือควรจะได้ รับ อย่างน่าเสียดายข้อที่ห้าถ้าอยากไปได้เร็ว ให้ไปคนเดียวแต่ถ้าอยากไปได้ไกลให้ไปด้วยกัน นี่คือภาษิตของชาวแอฟริกาที่ สตีฟ จ็อบส์เอามา พูดไว้ในคำกล่าวลาของเขาและในท้ายที่สุดสตีฟ จ็อบส์ได้กล่าวต่อไปว่าหมอที่ดีที่สุด ในโลกนี้มีหกอย่างคือหนึ่งแสงอาทิตย์สองการพักผ่อน สาม การออกกำลังกาย สี่การ ดูแลควบคุมอาหาร ห้าความมั่นใจในตัวเองหรือ self confidence หก friend เพื่อน ทั้งหกข้อนี้คือหมอที่ดีที่สุดแสงอาทิตย์ใช่ sunlight นะ relax exercise diet self confidence friend ทั้งหกข้อนี้ ตั้งแต่แสงอาทิตย์ พักผ่อนอย่างเพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอควบคุมอาหาร และ ทานอาหารที่มีคุณค่า ทางโภชนาการ รู้สึกถึงความมั่นใจและเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งและสุดท้ายก็คือ อยู่ท่ามกลางความรัก กับ กับ กับญาติมิตรและเพื่อนสนิท จงรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ให้ดีที่สุดในทุกช่วงเวลาของชีวิต เพราะความสุขนั้น คือการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงเวลาไหนในตอนนี้เมื่อกาลเวลาผ่านไปเราจะต้องเผชิญกับวันที่ม่านแห่งชีวิตของเราได้ปิดลงทนุถนอมความรัก ที่มีต่อ ต่อชีวิตนี้ไว้ ความรัก ที่มันมีความหมายต่อคนที่เรารักและความรัก ที่มีต่อมวลมิตร ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดและชื่นชมกับผู้อื่น ใช่เป็นความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัส กับประสบการณ์นี้ ประสบการณ์ ของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่ สตีฟ จ็อบส์ได้บอกกับเราว่าถ้าคุณไม่ทำอะไรเลย คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณต้องทำอะไร ใช่เป็นความรู้สึกอย่างนั้น คุณอาจจะไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องทำในชาตินี้เพราะชีวิตมันสั้นเหลือเกิน ผมพูดไว้เสมอว่า มันไม่ได้แตกต่างไปจาก ชีวิตของเราทุกคนไม่ไม่ได้แตกต่างไปจากฝุ่นธุลีที่ล่องลอยใน อวกาศหรือจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาล ถ้าเรามัวมา มาอะไรมาเวิร์นเวอร์กับชีวิตอยู่ เราจะไม่มีโอกาสรู้เลยว่าเรากำลังจะจากโลกนี้และสิ้นสุดเวลาที่เรามีอยู่จงใช้ช่วงเวลา ที่เหลืออยู่ให้งดงาม และใช้ชีวิตให้สุดยอดที่สุด ก่อนที่จะ ดับสูญจากโลกใบนี้ไป มันคือความรู้สึก ที่ผมบอกกับพวกเราทุกวันทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมา ทุกวันที่รู้สึกกับตัวเอง รู้สึกเสมอว่าเรามีมีอะไร มีชีวิตอยู่เพื่อเพื่ออะไร เพื่อการเพื่อการเรียนรู้ เพื่อการใช้ชีวิตให้มีคุณค่าที่สุด สัมผัสลมหายใจของพวกเราอีกครั้งหนึ่งในเช้าวันนี้ ลมหายใจที่เราจะรู้สึกว่าเรา เราสัมผัสกับจิตวิญญาณของเรา ลมหายใจที่เราจะรู้สึกว่าเรากำลัง กำลังค้นพบ ชีวิตของเรา อย่างแท้จริง กลับมาไว้วางใจในตัวเองไม่ว่าวิกฤตของโลกการแพร่ระบาดของไวรัส มันจะส่งผลอย่าง รุนแรงกับเราแค่ไหนก็ตามแต่เราจะต้องรู้สึก ถึงชีวิตที่มีคุณค่า รู้สึกกับ ความรู้สึก ที่เราพร้อมแล้ว ที่จะนำพาชีวิตของเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่า พร้อมแล้วที่จะ ที่จะดึงดูด สิ่งที่คู่ควรมาสู่ชีวิตของเราพร้อมแล้วที่จะ ที่จะน้อมรับรองรับเงินทองที่หลั่งไหลมาหาเราทุกทิศทุกทางดังสายฝน พร้อมแล้ว ที่เราจะใช้สติปัญญา ในการ เล่นเกม กับชีวิต ดึงดูดเงินหรือความสำเร็จที่คู่ควร ดึงดูดสิ่งที่ดีงาม มาสู่ชีวิตของเรา ความร่ำรวย ที่มันไหลมาเทมา เหมือนสายน้ำในมหาสมุทร เราร่ำรวย และเต็มไปด้วยความสุขเต็มไปด้วยการแบ่งปัน เราคือเงินเงินคือฉันฉันคือเงินฉันรักเงินและเงินก็รักฉัน ความมั่งคั่งร่ำรวยเป็น เป็นกระแสธารที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราอย่าง ง่ายดาย และเรารู้สึกถึงความรุ่งโรจน์รุ่งเรือง ในทุกด้านของชีวิต ความอุดมสมบูรณ์ล้อมรอบตัวเราเงินทอง ความมั่งคั่งร่ำรวยความรักความสุข สถิตอยู่ในจิตวิญญาณของเราตราบนิจนิรันดร์ และจะเป็นเช่นนี้ ตลอดไป มันคือความรู้สึก ที่ได้เกิดขึ้นกับ กับหัวใจของพวกเรา ความรู้สึกที่เรารู้แล้วว่าวันนี้ เรากำลังเข้าถึง ชีวิต ชีวิตที่แท้จริงชีวิตที่เราเป็นเจ้าของชีวิตที่เรารู้แล้วว่ามันคือตัวเราและเราก็คือจิตดวงนี้ ที่เราจะต้อง ต้องเผชิญ กับช่วงเวลา ที่มีคุณค่าและความหมายที่สุดที่เราจะออกจาก โลกใบเก่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะเดินไปข้างหน้า และไปยังจุดหมายปลายทาง ที่เราปรารถนา จุดหมายปลายทาง บนเส้นทางที่สุดยอดที่สุด ที่เราจะได้ใช้ชีวิต อย่างคุ้มค่าที่สุดนั่นเอง ความรู้สึก ที่มันซาบซ่าน มีชีวิตชีวา มันกำลังเปล่งประกาย ออกจาก ออกจากหัวใจของเรา มันเป็นความรู้สึก ที่เรารู้แล้วว่าวันนี้ เราจะต้องเลือก วิถีชีวิตที่เป็นของตัวเราที่สุด เกมชีวิตที่เราจะทะลุทะลวงจิตเศรษฐี ชะตาชีวิต ที่เราจะลิขิตชีวิตของตัวเราเองผ่านหัวใจของเราผ่านจิตสำนึกรู้ ที่เราจะรู้สึก กับตัวเองอยู่ทุกลมหายใจ เป็นความรู้สึก ที่เรากำลังมาสัมผัส กับหัวใจของเรา สัมผัสกับจิตใต้สำนึกของเราได้อย่างชัดเจนที่สุด ความรู้สึกมีชีวิต และจิตวิญญาณ คือธาตุรู้ ใช่ความรู้สึก ที่จิตวิญญาณของเรา กำลังสัมผัส กับตัวเราเอง ความรู้สึก ที่หัวใจของเรามันกำลัง รับรู้กระแสธารแห่งชีวิต ความรู้สึกที่เรารู้แล้วว่าวันนี้ เราได้รู้สึกกับตัวเราเองเราได้รู้สึกกับชีวิตของเราอย่างแท้จริง อยู่กับลมหายใจที่ละเอียดอ่อน อยู่กับความรู้สึกที่มันมีชีวิตชีวา อยู่กับความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัส กับหัวใจของเรา ทบทวนสิ่งที่ สิ่งที่สตีฟ จ็อบส์อัจฉริยะ ผู้พลิก โฉมหน้าโลก ได้ทิ้งท้ายไว้ให้กับเรา ถึงชีวิต ที่มันจะมีค่า เมื่อเรารู้จักตัวเราเอง เมื่อเราเข้าใจชีวิตของเราอย่างแท้จริง ผมชอบ สุนทรพจน์ ที่สุดยอดที่สุดของสตีฟ จ็อบส์ ที่เขากล่าว ในงานรับปริญญาของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดในปี สองพันห้า ซึ่งสุนทรพจน์นี้ สตีฟ จ็อบส์ ได้รับเชิญ เพื่อไปบรรยายพิเศษให้กับนักศึกษาที่จบ จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดในในเวลานั้น เขาพูดเพียงห้านาที แต่เขา ได้เล่าถึงสิ่งที่มันลึกซึ้งของชีวิตที่เขามักจะบอกว่า มัน มันมันแค่ทำตามหัวใจของเรา มันแค่เชื่อมั่น ในสิ่งที่ ที่เรารู้สึก เขาเคยพูดถึงขั้นว่าผมไม่เห็นคุณค่าของการเรียน ที่นี่เลย ผมไม่รู้ว่าควรจะทำอะไรกับชีวิต ไม่รู้ว่า วิทยาลัยจะช่วย ให้ผมรู้อะไรได้บ้าง และที่นี่ผมได้ใช้เงินทั้งหมดที่พ่อแม่ ผมเก็บมาทั้งชีวิต เพื่อจะมาจ่ายเป็นค่าเล่าเรียนให้ผม ในที่สุดผมจึงตัดสินใจลาออก และเชื่อว่าและเชื่อว่ามันน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ใช้ได้ณตอนนั้นผมรู้สึกก็ผมณตอนนั้นผมก็รู้สึกกลัวและเมื่อมองย้อนไปมันกลับเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของผมนั่นเอง ใช่ เราเจอ บททดสอบและบทเรียนหลายครั้งที่ เราจะต้องเรียนรู้ชีวิตด้วยตัวเองสตีฟ จ็อบส์พูดอีกตอนหนึ่งว่า นาทีที่ผมหยุดเรียนผมก็ไม่ต้อง ไปเรียนหนังสือ เรื่องราวมันไม่สวยงามเท่าไหร่ เพราะผมไม่มีห้องในหอพัก ต้องนอนบน พื้นห้องเพื่อน เอาขวดโค้กไปแลกเงินห้าเซน เอาขวดโค้กไปแลกเงินห้าเซนเพื่อซื้อข้าวกินและต้องเดิน เจ็ดไมล์ ข้ามไปอีกฟากหนึ่งของเมืองทุกๆวันอาทิตย์เพื่อไปกินอาหารดีๆสักมื้อที่วัด ฮาเรกิษณะผมรักชีวิตช่วงนี้มาก แน่นอนสัญชาตญาณ กำลังทำให้เราได้ค้นพบ ความรู้สึกมากมาย สัญชาตญาณทำให้เราเข้าใจตัวเราเองเข้าใจชีวิต และรู้สึกถึง สิ่งอะไร ถึงสิ่งที่เราได้รับหรือสิ่งที่เราสูญเสีย มันคือช่วงเวลา ที่เราอาจจะสับสนกับชีวิตเหมือนที่สตีฟ จ็อบส์สับสนกับตัวเอง แต่หลายครั้ง ที่ชะตาชีวิตเล่นตลกกับมนุษย์เหมือนที่ Apple เล่นตลกกับสตีฟ จ็อบส์ เป็น องค์กรที่เขาสร้างขึ้นมาแต่ในที่สุดเขาก็ถูกไล่ออก แต่ จากผู้บริหารหรือคณะกรรมการซึ่งเป็นเพื่อนของเขา สตีฟ จ็อบส์กลับพูดว่าแต่ผมก็ยังรักในสิ่งที่ทำอยู่เช่นเดิม และก็ยังตัดสินใจที่จะไปเริ่มต้นใหม่ใช่ ผมไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ตัวว่าการโดนไล่ออกจาก Apple เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่เกิดขึ้นกับผม ผมไม่รู้ว่าการ การโดนไล่ออกจาก Apple เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับผม ใช่ มันคือการเริ่มต้นใหม่ ที่ไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่างมันให้อิสรภาพผมในการเข้าสู่ความคิดสร้างสรรค์มากที่สุดช่วงหนึ่งของชีวิต ห้าปีหลังจากนั้น ผมได้ริเริ่มบริษัทใหม่ชื่อ Next N E N E X T และบริษัท Pixar และในที่สุด เขาก็ได้สร้างหนัง แอนิเมชันเรื่องแรกชื่อ Toy Story เป็นแอนิเมชันที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก ในที่สุด Apple ก็ซื้อ Next และผมก็ได้กลับไปทำงานที่ Apple อีกครั้งหนึ่ง ใช่ ผมเชื่อว่าสิ่งนี้คงไม่เกิดขึ้นถ้าผมไม่ถูกไล่ออกจาก Apple มันคือการเปลี่ยนแปลง ครั้งยิ่งใหญ่ มันเป็นยาขม รสแย่แต่ผมคิดว่าคนป่วยก็ต้องการอยู่ดี บางครั้งชีวิตก็ฟาดหัวคุณด้วยก้อนก้อนอิฐ บางครั้งชีวิตก็ฟาดหัวคุณด้วยก้อนอิฐอย่าสิ้นศรัทธาผมเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทำให้ผมเดินหน้าต่อไปได้ก็คือการที่ผมรักในสิ่งที่ทำ คำพูดที่นี้ที่สตีฟ จ็อบส์พูดนี้มีความหมายมากบางครั้งชีวิตก็ฟาดหัวคุณด้วยก้อนอิฐ อย่าสิ้นศรัทธา ผมเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทำให้ผมเดินหน้าต่อไปได้ก็คือการที่ผมรักในสิ่งที่ทำคุณต้องค้นหาว่าคุณรักอะไร ทั้งตัวทั้งกับตัวงานและกับคนรอบๆข้าง งานที่คุณทำจะกลายเป็นส่วนสำคัญของชีวิต ซึ่งหนทางเดียวที่คุณจะจะพอใจกับงานนั้นได้ ก็คือทำในสิ่งที่คุณเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และหนทางเดียวที่จะสร้างสรรค์งานที่ยอดเยี่ยมได้คือรักในสิ่งที่คุณทำ ถ้าคุณยังไม่เจอมันก็ค้นหาไปเรื่อยๆอย่าหยุดเหมือนกับเรื่องต่างๆที่จะได้รับรู้ได้ ด้วยใจคุณจะรู้ตัวเอง เมื่อคุณเจอมัน คุณจะรู้ตัวเอง เมื่อคุณเจอมันเหมือนกับความสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่มันจะพัฒนามันจะก้าวหน้าพัฒนาไปยิ่งขึ้นตามกาลเวลาดังนั้นจงค้นหามัน อย่าหยุด อย่าหยุด อย่าหยุดที่จะหิวโหย หิวโหยความสำเร็จหิวโหยที่จะหาความรู้แสวงหาความเข้าใจในชีวิต สตีฟ จ็อบส์ได้พูดต่อไปว่าตอนผมอายุสิบเจ็ดผมได้อ่านคำกล่าวหนึ่ง ว่าถ้าคุณใช้ชีวิตแต่ละวันเหมือนเป็นวันสุดท้าย วันหนึ่งมันก็จะมาถึง ถ้าคุณใช้ชีวิตในแต่ละวัน เหมือนเป็นวันสุดท้ายวันหนึ่งมันจะมาถึงมันเป็นแรงบันดาลใจของผมตั้งแต่นั้นมาตลอดสามสิบสามปีผมมองกระจกทุกเช้าและถามตัวเองว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต ผมยังอยากทำสิ่งนี้ สิ่งที่กำลังจะทำในวันนี้ หรือเปล่า และเมื่อไหร่ที่คำตอบคือไม่ติดติดกันหลายวันผมรู้ว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเสียทีการระลึก ได้ว่าผมต้องตายในวันในเร็วนี้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้ผมเลือก ทางเดินที่สำคัญในในชีวิตเพราะ เพราะว่าเกือบทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือความคาดหมายมันคือความคาดหวังของคนอื่น เรากลัวความอับอายความล้มเหลว แต่ทั้งหมดคือความจริงที่เราจะเผชิญกับมัน ความรู้สึก ที่สตีฟ จ็อบส์ กำลังถ่ายทอด ประสบการณ์ชีวิตของเขา ในช่วงที่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาพูดถึงสิ่งหลายอย่าง ที่ทำให้เรา ได้กลับมาคิดกับสถานการณ์ของวิกฤตโลกในวันนี้ เขากล่าวต่อไปว่า คุณมีเวลาจำกัดดังนั้นอย่าให้เสียให้มันเสียเปล่าด้วยการ ด้วยการด้วยการใช้ชีวิตในหนทางของคนอื่นอย่าติดอยู่กับหลักการเดิมๆซึ่งหมายถึงการใช้ชีวิตอยู่กับ ตะกอนของตะกอนความคิดของคนอื่นอย่าติดอยู่กับหลักการเดิมๆซึ่งหมายถึงการใช้ชีวิตอยู่กับตะกอนความคิดของคนอื่นอย่าให้เสียงของคนอื่นรบกวนเสียงข้างในตัวคุณและที่สำคัญที่สุดคือจงใช้ความกล้าหาญในการทำหัวในการทำตามหัวใจ และสัญชาตญาณของคุณ ทั้งสองสิ่งนี้อาจจะรู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วคุณ ต้องการอะไร ส่วนอื่นไม่สำคัญ ผมรู้สึก รู้สึกกับสตีฟ จ็อบส์ผู้ชายคนนี้ บุคคลที่ยิ่งใหญ่และเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปตลอดกาล เขา พูดในท้ายประโยคของการ กล่าวสุนทรพจน์ครั้งประวัติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดว่า ตอนนี้พวกคุณกำลังเรียนจบเพื่อไปเริ่ม ชีวิตใหม่ผมขออวยพรสิ่งนั้นให้คุณจงหิวจงโง่เขลาขอบคุณทุกๆคนครับ อันนี้คือคำพูดสุดท้าย ของสตีฟ จ็อบส์จงหิวจงโง่เขลา เพราะมันคือข้อความท้าทายในการ ค้นพบ ที่ผมรู้สึกกับมัน วันนี้เรากำลังค้นพบความรู้สึกของหัวใจของเรา ค้นพบความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ ที่เรารู้แล้วว่าวันนี้ เราจะต้องใช้ชีวิตให้ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ ทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมา ถามตัวเองว่าเราได้ทำในสิ่งที่เรารักหรือยัง เราได้ทำในสิ่งที่เราใฝ่ฝัน หรือสิ่งที่เราปรารถนาหรือยัง แล้วเริ่มต้นที่จะใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยม ตามที่หัวใจของเราร่ำร้อง เรียกหาหรือยังจงใช้ชีวิตเพื่อ สร้างปาฏิหาริย์ให้กับตัวเองเพราะคุณนั่นแหละ เพราะคุณทุกคนนั่นแหละคือปาฏิหาริย์ ด้วยความรักจากหัวใจสวัสดีครับ